ยังไม่เป็นไร ก็ที่สำคัญก็คือชุดสายสืบนะครับที่ได้ ผมก็รับทราบจากท่านผู้การเมื่อเช้านะครับว่า มีการขยายผลในเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล
ในวันนี้นะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับโดยการนำของผู้บังคับการนะครับรองผู้บังคับการแล้วก็หัวหน้าสถานีทุกคนนะครับก็เรา ตระหนักเน้นนะครับในเรื่องของปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งอย่างยิ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล นโยบายของท่านผบ.ตร.ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับที่จะพยายามปราบปรามนะครับในทุกมิตินะครับเพื่อจะ
การสืบสวนทราบว่าที่ป่าตาลนะครับมีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดกันอยู่เป็นประจำนะครับซึ่งแก๊งนี้เราติดตามมาหลายครั้งแล้วก็จับตัวได้ หลายชุดแล้วก็ยังมีคนใหม่ๆเข้ามา
คือทาง เพื่อนบ้านครับเป็นการผลิตจากเพื่อนบ้านนะครับที่มีโลโก้นี้ คือมีหนึ่ง demo อ่ะ เทหมดเลย นี่ไง
มีเดียวสองเลย แสดงว่า400กว่า หรือยังไง
นี่อ๋อนี่ ของถุงเนี้ยมันคือ200
ครับ
หนึ่ง demo คือ100มันมีท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็ทางตำรวจที่ได้กรุณาได้ขยายผล นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในพื้นที่เราแล้วทั้งเรื่องยาไอซ์หรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยท่านผู้การท่านก็รณรงค์นะฮะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะต้อง ห่างจากเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ากี่ขั้นตอนถึงมาถึงพื้นที่เราเป็นมือที่3หรือมือที่2ลาง
เป็นมือที่ ครับผม
ต้นทุนมันเม็ดเท่าไหร่
ของ พ้นเรือนจำครับยา นี่ครับ เพิ่งออกจากเรือนจำมาก็เลย
ราคาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้อง
คือคนที่ขายเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้อะไรเลยเพราะว่า มันจะมาจากที่เดียวกัน
ที่เดียว
กลุ่มเดียวกันเลยกลุ่มค้าขายตรงนี้แล้วกัน
ก็กรณีของการจับกุมรายใหญ่นะครับ ยาเสพติดนะฮะ300,000 กว่าเม็ดของลพบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นรายสำคัญของลพบุรีนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะครับตามนโยบาย Big Quick Win ของรัฐบาลนะครับแล้วก็ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตลอดจนท่านผู้บัญชาการนะครับ ตอนนี้นะครับในลพบุรีเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมียาเสพติดที่แพร่ระบาดอยู่พอสมควรนะครับเราดำเนินการในทุกมิตินะครับโดยเฉพาะรายใหญ่รายสำคัญอย่างที่จับวันนี้นะครับเราจะทำการขยายผลนะครับแล้วก็จะดำเนินคดีในเรื่องข้อหา สมคบนะฮะข้อหาฟอกเงินไปอย่างผู้เกี่ยวข้องในขบวนการนะครับเพราะฉะนั้น เราไม่ได้จบแค่จับแล้วจบนะครับเราจะดำเนินการต่อนะครับก็ฝาก เป็นข้อคิดนะครับของผู้ที่ยังหลงผิดอยู่นะครับว่าถึงวันนี้ท่านต้อง ปรับเปลี่ยนอาชีพนะครับ ปรับเปลี่ยนทางเดินชีวิตใหม่นะครับ ถ้าไม่งั้นท่านจะจบเหมือนกับผู้ต้องหารายนี้นะครับ ซึ่งโทษทุกวันนี้นะครับ รุนแรงแล้วก็ ไม่ได้เฉพาะเรื่องของโทษจำคุกอย่างเดียวนะครับ มีทั้งโทษทั้งทางสังคม มีทั้งโทษทั้งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายด้วยนะครับ ก็ขอให้คำมั่นกับพี่น้องชาวลพบุรีนะครับ ว่าตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับ จะดำเนินการ ในการปราบปราม ยาเสพติดอย่างจริงจังและเข้มข้นต่อไปครับ